คือบ้านประเทศที่กำลังพัฒนาเด้อทุกคนเด้อกำลังพัฒนาย้ำว่ากำลังพัฒนาอยู่ เพราะว่า
อยากอยากฝาก
อืม
อยากอยากถามอย่างหนึ่งว่านี่กำลังพัฒนาบ่นี่ขนาดนี้แล้ว
นี่กำลังพัฒนาเนาะทุกคนนี่กำลังพัฒนานี่ทุกคน
ขนาดกำลังพัฒนา
อ๋อ
กำลัง
ได้เนี่ย
ขนาดกำลังพัฒนา
พัฒนากำลัง
บ่าวต้น
ได้นี่
พัฒนานี่เด้อทุกคนกำลัง
บ่าวแจ๊บ
ป๊
พัฒนา
โอ้สุด
สะพาน
าดพี่น้อง
ยอดเลย
ภูมิพลนี่แหละ
ได้จะมีจะให้เบิ่ง
โอ้
ทุกคน
วิวเด้อพี่น้อง
ตรงนี้คือสุด
มาแล้วครับ
เด้อเนี่ย
ยอดเนาะ
มาแล้วครับ เอฟ ซี เพิ่นมามาคอมเมนต์ว่าสะพานหรือว่าทางด่วนอยู่ในประเทศไทยนี่ คนไทยสร้างเองบริษัทไทยเอง เงินเงินไทยเองได้เงินทุนน่ะได้บ่ได้กู้มาได้
วันนี้กูยืม
บ่ได้กู้
บ่ได้กู้
ให้บ่เพื่อน
ได้ยืมไผ
ได้ยืมไผ
โอ
หื้อ้
บ่ได้กู้แล้วก็สร้างเอง
บ่ได้กู้ยืมไผ
แบบนี้กูได้เป็นหนี้
อีก
สร้างเองบ่เป็นหนี้อีก
ที่น่ะ
พอแล้วเป็นเองเนาะ
เนี่ยคือ คือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างแล้วบ่ว่าสิเก็บ อ่าค่าด่านทางด่วน
เห็นเห็นเห็น
โอ้
โอ
บ่าวแจ๊บรู้สึกตื่นเต้นอีหยังเลยบ่
้
อันนี้ อันนี้คือคือสะพานสะพานอิหยังก่อนนี่
ว้าสะพาน
สะพาน
บ่โบนี่
ยังพี่น้อง
วงแหวน
สะพานวงแหวน
สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
สะพานวงแหวนทุกคนทุกคน
โอ้
เชื่อมต่อบางพลีสุขสวัสดิ์
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ทุกคน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
คือเทพนิยายสร้างนี่ทุกคน
บ่บ่บ่าวแจ๊บ
เหมือนเทพนิยาย
โอ้
ยอดสุดยอดสุดยอดบาโบสุดยอด
สร้างเลยทุกคน
อันนี้มันเป็น เอ ไอ เด้อพี่น้องเด้อนี่
บ่แม่นเอ ไอ บ่แม่นเทพนิยายนั่นทุกคนฝีมือแบบว่า
บ่แม่น โอ้
ฝีมือมนุษย์เนาะทุกคนเนาะ
ยนี่ของจริงของจริงพี่น้องของจริง
วิศวกรไทยทุนไทย
เอา
มีภาคขึ้นตรงนั้นเลยบ่บาโบ
สร้างเองครับ
แม่นอย่างที่บ่าวต้นว่าว่าบ่าวต้น
โอ้โห
มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้
มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้ต้องฉลาดนำเนาะมีเงินอย่างเดียวก็คิดบ่ออกคันคนบ่ฉลาดคนแบบว่า
ตรงนี้
เจ้าก็เฮ็ดบ่ได้มีเงินก็จ้างคนอื่นมาเฮ็ดคนอื่นเฮ็ดให้จังไดเจ้าก็เอาแบบนั้น
แม่นเนี่ย
โครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคแล้ว
เออ
ว่าซั่นบ่บ่าวแจ๊บ
นะ
เห็นบ่บ่าวต้นผมเห็นบ่
นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนนี่ครับ
เขาจะไปผมได้บ่าวต้น
เอาเอา เอาทุกคนพี่น้องบ่บ่ต้นขอจบ อี พี แรกเนาะทุกคนบ่จบจบจบ อี พี แรกก่อนมันตื่นเต้นสุดเนาะ
มีอีพีแรกกับบ่าวต้น
ตื่นเต้นสุดๆทุกคนหัวใจแบบว่าเลือดนี่สีชมพูแล้วนี่ โอ้โห
ซูซีขนาดเพื่อน
สูบซีบขนาดติดตามอีพีที่สองทุกคน
มีอีพีแรกนำบ่บ่าวต้น มีอีพีแรกนำบ่
อันนี้ก็คือทางด่วน
โอ้แปดนาทีเนาะเพื่อน
เอาอย่างนาทีเดี๋ยวเอาเอาสั่นเลย คลิปมันยาวโว้สิบนาทีสองนาที
สิ่งนี้เด้อบ่าวแจ๊บเด้อ
สิ่งใดสิ่งใดบ่โบ้เบิ่งหัน
นี่
โอ
ไป้
ไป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 เบิ่งกันเลยเบิ่งกันเลย
อ่ะเตรียม ครับผมนำทากินน้ำเลยเนี่ยบ่าวแจ๊บเว้ย
โอ้ยเอานั่นไปเอานั่นมาหน่อยใส่ตั้งแผนแค่นี้
สวัสดีครับสวัสดีเอฟซี บาเมทุกๆท่านครับคลิปนี้มันมีกาผ้าท่านผู้ชมมาบนทางด่วนของเมืองไทยนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเห็นกับเขานอกก็เป็นยักษ์กับบาโบนะมันยืนมากกับบาโบนะกับบาต้นนะฮะอันสะพาน
ใส่ใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังก่อนนะ
อันนี้เป็นสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองในบาบาอ่าบามิดบาต้นบาแจ๊บ
อ๋อ
ครับครับใส่ใส่
ที่เชื่อมต่อเนี่ยเชื่อมต่อสมุทรปราการไปพระรามสามเนี่ย
เดี๋ยวกันโอ
ไปสุขสวัสดิ์เนี่ย้
ถนนบนข้างบนเส้นทางด่วนกับไปข้างล่างนี่เชื่อมกันพอกันเลยเนาะ
อือหือ
เบิ่งเด้อพี่น้องเออพี่น้องพ่อแม่
เป็นโครงข่าย
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาอ่าที่อยู่ฝั่งประเทศลาวเนาะว่าบ่เคยเห็นสะพานภูมิพลบ่เคยเห็นทางด่วนประเทศไทยมื้อนี้
อ่า
อ่าปอต้นได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้ว
ตรงนี้ถือว่าสุดยอดแล้วตรงนี้
ทุกคนถือว่านี่แหละ
นี่คือประติมากรรมนะบอกให้
พวก ที่พวกเฮาเห็นในโทรทัศน์แบบแม่หยังคือห้อยๆอยู่เนาะนี่คือสะพานเนาะสะพานภูมิพลแม่บ่โบเขาฮ้องสะพานแขวนหรือสะพานขึงว่าบ่โบ
เออ
เป็นสะพานขึงเด้
สะพานขึงเนาะทุกคน
ฟังถึง
แม่นมีเสากลางพร้อมนี่บาต้น
อืม โอ้โห ทุกคนนี่แหละพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเนาะที่อยู่อ่าประเทศลาวที่บ่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนี่เบิ่งคลิปผ่านคลิปบ่าวต้นนี่บ่าวต้นมาถ่ายความเจริญหูเจริญตาให้บ้านให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะว่าบ้านเพิ่นเมืองท่านนี่เพิ่นไปฮอดไซแล้วทุกคนเนาะอันนี้คือบ้านประเทศที่กำลังพัฒนาเด้อทุกคนเด้อกำลังพัฒนาย้ำว่ากำลังพัฒนาอยู่ เพราะว่า
อยากจะฝาก
อืม
อยากอยากถามอย่างหนึ่งว่านี่กำลังพัฒนาบ่นี่ขนาดนี้แล้ว
นี่กำลังพัฒนาเนาะทุกคนนี่กำลังพัฒนานี่ทุกคน
ขนาดกำลังพัฒนาได้เนี่ย
อ๋อขนาดกำลังพัฒนา
พัฒนากำลัง
บ่าวต้น
ได้นี่
พัฒนานี่เด้อทุกคนกำลัง
พอแจ๊บ
ป๊
พัฒนา
โอ้สุดย
าด
สะพาน
อดเลย
พี่น้องได้จะมีจะให้เบิ่ง
ภูมิพลนี่แหละทุกคน
โอ้ตรงนี้คือ
วิวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สุดยอดยอมรับเลยทุกคนเบิ่งเด้อพี่น้องคนลาวเฮาเบิ่งเอาเด้อนี่
เออ
สะพานภูมิภูมิพลสองบ่บ่โบ
ความเจริญศิวิไล
แม่
ประมาณสะพานภูมิพลสองนะพี่น้องเนาะ
ภูมิพลหนึ่งก็จะไปพระรามสามเขาจะไปเชื่อมต่อกับสะพาน
อ๋อ
นี่
ภูมิพลหนึ่งก่อนเนี่ย
ทุกคน นี่แหละคือบ่อต้นว่า มีเงินอย่างเดียวสร้างบ่ได้
บ่าวแจ๊บ
โอ้แล้วโว้ไหน
สลาดพร้อม
ต้องสลาดพร้อมแม่นบ่
ว้าว
สุดยอดสุดยอดเลย
เจ้าแสดงความตื่นเต้นให้ใครได้บ้างน่ะ
มันคือสุด
อ๋อ
ว้าวพี่น้องเอ้ย
ยอดทุกคนเบิ่งแน่นี่นะ
ถัดไปจะเป็นสะพานพระรามเก้าที่คู่ขนานกันเห็นบ่
อ๋อ
อันนี้อันนี้คืออยากถามอยากถามไปนี่ว่าอาวิศวกรไทยบ่สร้างนี่
โอ้โหไทยทั้งนั้นเลยบ่าวต้น
ปา
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่บ่โบ
ยอดเนาะ
แม่นเห็นบ่
ไทยดอก
คือเพิ่นเฮ็ดเองหมดอยากเฮ็ดหยังก็ได้นะ
โอ้โห คือมี เอฟซี
ความสามารถมีอ่ะ
คือมี เอฟ ซี เพิ่นมามาคอมเมนต์ว่าสะพานหรือว่าทางด่วนอยู่ในประเทศไทยนี่ คนไทยสร้างเองบริษัทไทยเอง เงินเงินไทยเองได้เงินทุนน่ะได้บ่ได้กู้มาได้
วันนี้กูยืม
บ่ได้กู้
บ่ได้กู้
ให้บ่เพิ่น
ได้ยืมไผ
ได้ยืมไผ
โอ
หื้อ้
บ่ได้กู้แล้วก็สร้าง
บ่ได้กู้ยืมไผ
แบบนี้ก็บ่ได้เป็นหนี้
เองอีก
สร้างเองบ่เป็นหนี้
ติน่ะ
บ่แล้ว
อีก
บ่
นี่
เพิ่น
เป็นหนี้
แหละคือ
เองเนาะ
คือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างแล้วบ่ว่าสิเก็บอ่าค่าด่านทางด่วน หรือว่าค่าตั๋วรถไฟฟ้าเนาะก็เข้าประเทศไทย
ค่าภาษี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลายๆอย่างที่บ่าวต้นเพิ่น
โอ้หลายๆอย่าง
เออ
ยอมรับเนาะย้อนว่าประเทศไทยเพิ่นมีประชากรหลายเพิ่นจึงเฮ็ดได้เพิ่นเก็บภาษีได้
อ๋อ
อีกความตื่นตาตื่นใจด้านขวามือเพิ่นเฮ็ดตึก
โอ้
ว้าว
ใหม่นี่น่ะบ่าวบ่าว
ใส
อะไรไหน
ต้นนั่น
ไส
ตึกยังอะนะ
นั่นนั่น
ตีคู่ขึ้นมาอันใด
คือจังรูปทรงขวดเลย
นี่นี่บ่
อ๋
นะ
โอ
อเบิ่ง้เบิ่งทุกคนเบิ่งนะอ๋อนะทุกคนเห็นบ่
เจ้าเบิ่งตึกสูงกว่าสะพานน่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
คำว่าสะพานสูงแล้วตึกยังสูงก่อนน่ะบ่าวแจ๊บ
ว้าพี่น้อง
แม่นโอ้โหบ่บ่ถ้าถ้าเฮาบ่สังเกตลงมาข้างล่างนะเฮาคิดว่าเฮาวิ่งมาข้างล่างเนาะเฮามองข้างล่าง
อืมเบิ่ง
แม่
โอ้
ที่ละพุ่นน่ะมุมนี้จะเห็น
ว้าเถอะ
เมืองกรุงเทพเด้บ่าวต้น
โอ้สุดยอดสุดยอดดีเนาะ
บ่าวแจ๊บ ว้าโธ่
ตึกนี่เพิ่นนะ
โอ้ยคือสะพานนี่บ่เจ้าบ่ได้เคยมานะตอน
<laughs> ตึก
นี่ตึกพี่น้อง
แรกขึ้น
อู้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย
ตึกตึกตึกสุดยอดเลยนี่เนาะ
บ่เคยบ่
บ่เจ้าบ่ได้ขึ้นมาสะพานนี้บ่เคยขึ้นสะพานนี้
ตอนนี้เราจะไปเชื่อมต่อกับถนนพระรามสามที่มุ่งหน้าไปสะพานกรุงเทพ
โอ
มุ่งหน้าไป
้
โอ้พี่น้อง
อโศกไปหาแยกลาดพร้าวไปเชื่อมต่อกับถนนรัชดา
โอ
นี่ได้
แต่สิพาบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บวนขึ้นมาอีกรอบหนึงเนี่ย
้
ว่า
เอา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 
เพื่อจะไปเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพลหนึ่งที่จะไปเชื่อมต่อทาง
ป่า
บุญ
พระประแดงสุขสวัสดิ์
บุญตาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แม่นว่าบุญตา
เออ
อ๋อเป็นบุญตาของเราเด้อจะได้เห็นนี่นะ
บ่ต้นอยากอยากว่าคำหนึ่งเนาะขอบคุญขอบคุณประเทศไทย ขอบคุญขอบคุณคนไทย
สาธุ
ขอบคุญขอบคุณเฒ่าแก่ไทยเนาะที่ให้พวกเฮามีโอกาสได้มาเบิ่งสถานที่สวยๆงามๆแห่งนี้เพราะว่าพวกเฮาได้มาอาศัยทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยมาทำงานกับเฒ่าแก่คนไทย
แม่นขอบ
เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นเปิดโอกาสให้แรงงานต่างด้าวแบบพวกเฮานี่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเนาะถือว่าบ่าวต้นและก็บ่าวโบ้บ่าวมิตรบ่าวแจ๊บบ่ลืมพระคุณประเทศไทยเนาะ
แน่นอนแหละ
แน่นอนแน่นอนพี่น้องบ่ลืม
สำนึกตลอดเวล ล่าเนาะ
สำนึกตลอดเวลาบ่บ่บ่เคยลืม
บ่สร้างความเดือดร้อน
บ่สร้างความเดือดร้อนแล้วก็จะบ่เรียกร้องหยังทั้งนั้น
แม่น แม่น
สิ่งที่เพิ่น
คือว่า
ที่เพิ่นให้เรามานะก็ภูมิใจในล่ะ
คือว่า ตอบแทนแบบใหญ่หลวงบ่ได้เราก็ตอบแทนด้วยแบบว่าเราก็บ่สร้างปัญหาเนาะทุกคน
แม่น อ่าบ่สร้างปัญหา
บ่สร้างปัญหา
บ่บ่เรียกร้องหยังทั้งนั้น
บ่เรียกร้องหยังทั้งนั้นเนาะ ก็ แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คนไทยมอบให้บ่ว่าแต่เงินทองชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีเนาะแต่ว่าประเทศไทยเพิ่นมอบบทเรียนชีวิตให้เราอีกว่าเจ้าสิปฏิบัติแบบใดเจ้าอยากเป็นคนแบบใดเออถ้าว่าปฏิบัติตามแบบว่าคนไทยเพิ่นปฏิบัติบ่ต้นเชื่อว่าอนาคตชีวิตของพวกเรานี่บ่รวยก็อยู่ดีกินดีแน่นอนเนาะ
แม่น
นี่คือถนนพระรามสามเด้บ่าวต้น
คลองเตย
แม่น
ของ
จะไปทางขวาจะไปสะพานกรุงเทพทางซ้ายนี่จะไปเบิ่งอีกหนึ่งรอบเด้
ไอ้บ่ บ่วนอีกบ่นี่
แม่นติดใจติดใจบ่บ่าวต้น
ติดใจติดใจโอ้ยวินโลเอาวนเลาะอีกหมดมือนี่
คักๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นลงเพิ่นให้ลงไปยืนถ่ายรูปบ่วะ
บ่ได้เด้อ้ายบ่ได้เด้แม่นบ่
บ่ได้นะ
บ่ได้
มันห้าม
โอ้ยเนาะ
เขาต้องลงไปด้านล่างเนี่ย
เสียดายเนาะไปลงไปถ่ายรูปแบบว่าสะพานครึ่งเนาะไปถ่ายรูปแบบเอาใส่กรอบใส่หยัง